อานนท์นี่เงินลูก
อานนท์ เข้ามานี่ก่อน เดี๋ยวออกพาลูกของเฮาเข้าไปนอนก่อน แล้วออกมาคุยกับอ้ายแป๊บนึง
อาครับ เรื่องนี้แม่ผมบ่เกี่ยวเด้อครับ
บ่มีหยังดอกอานนท์ คุยกับแม่โตก่อน ซั้นเดี๋ยวโตเข้าไปนั่งเล่นกับน้องข้างในก่อนก็ได้ไป
มีอะไรจะคุยเหรอพี่เอิร์ธ
อ๋อมีหยังสิบอกอ้ายอยู่บ่
คือว่าอานนท์เขา เอ้าอานนท์มาได้ไงลูกไม่ได้ไปเรียนพิเศษเหรอ
ผมลาออกแล้วครับแม่
ทำไมได้ลาออกล่ะลูก
แม่เลี้ยงบอกบ่มีเงินส่งอานนท์เรียนต่อครับ อานนท์อยากเรียนชมรมดนตรี อานนท์อยากได้เปียโน แต่แม่เลี้ยงเพิ่นบ่ยอมซื้อให้
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ก็ได้อานนท์เข้ามารอข้างในก่อน
อานนท์บ่เข้าไปดอก
ทำไมล่ะลูก
อานนท์ย้านอาเอิร์ธ
งั้นรอแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เอาตังค์มาให้
เป็นหยังออกคือเฮ็ดแบบนี้
แต่อานนท์เป็นลูกอ้อนะพี่เอิร์ธ
อ้อสิเอาเงินให้ลูกอะอ้ายบ่ได้ว่า แต่อานนท์เขายังเป็นเด็ก ลูกสิใช้เงินเป็นอยู่บ่ แล้วถ้าเกิดลูกกลับบ้านไป เงินที่อ้อให้ไปอะ เขาสิได้ใช้เองอยู่บ่ สิได้ซื้อในสิ่งที่เขาต้องการบ่ นี่ ในบัตรนี้มีเงินเหลืออยู่300,000อ้อเอาไปจ่ายค่าเรียนพิเศษลูก แล้วก็เอาไปซื้อเปียโนยี่ห้อดีๆให้เขา
เมื่อกี้อ้ายเห็นกระเป๋าอานนท์เก่าแรง วันหยุดอ้อก็พาลูกไปซื้อของอยู่ห้าง ซื้อกระเป๋าดีดีไปเลย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนำเด้อ อานนท์เขายังเป็นเด็ก พ่อต้องหาเวลาอยู่กับลูกแหน่
ขอบคุณนะพี่ พี่ดีกับอ้อมากๆเลย ที่อ้อทำได้ทุกวันนี้ คือทำได้แค่เป็นห่วงเขาอยู่ห่างๆ อ้อทิ้งให้เขาอยู่กับพ่อของเขา กับแม่เลี้ยงที่ไม่ได้ดูแลลูกอ้อเลย อ้อนี่เป็นแม่ที่แน่จริงๆเนาะ
จั่งใดเราก็คือครอบครัวเดียวกัน ในเมื่ออ้ายเลือกอ้อเข้ามาในชีวิตอ้ายแล้ว อ้ายก็พร้อมสิดูแลอ้อกับลูกให้ดีที่สุด
ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆนะ
ซั้นก็เอาอย่างที่อ้ายว่าเนาะ วันหยุดอ้อก็พาลูกไปซื้อของ ส่วนอ้ายสิเป็นคนเลี้ยงนำทัพอยู่บ้าน ช่วงนี้ก็ให้อานนท์มานอนอยู่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวอ้ายจะออกไปนอนข้างนอกเอง
พี่เอิร์ธจะนอนข้างนอกทำไม
ก็อานนท์มันย้านอ้ายบ่แม่นบ่ อ้ายออกไปนอนข้างนอก อานนท์สิได้สบายใจไง ซั้นอ้ายไปก่อนเด้อ
พ่อ